อ่ะเมนูอีก วันนี้นะครับอาหารเที่ยงนะครับอาหารเที่ยง ต้มปลานิลพี่น้อง ต้มปลานิลนะครับนี่ก็หอมนะครับต้นหอม ต้มน้ำไว้นะครับ เป็น ต้มไก่ ต้มไก่ต้มไก่ อุ่นไว้ก่อน นี่ต้มไก่นะครับที่ เหลือกินจากเมื่อคืนนี้อันนี้ก็จะต้มปลานะครับ ต้มปลาเพิ่มอีกนะครับ อันนี้แก้ว กินน้ำพี่น้อง อ่ะอันนี้เมนูกินสวยนะครับอันนี้ผักอีตู โอ้ยอดงามๆเลย มันทึกฝุ่นงาม สูตรจีพริกดิ อันนี้ ยอดกระเจี๊ยบนะครับ ใส่ในส้มที่ดีครับยอดกระเจี๊ยบมีใบผงชูรสนะครับ เพิ่มความนัวนะครับนี่เพิ่มความนัว นี่อุ่น อุ่นต้มไก่ โอ้ดีน้ำบ่ฮ้อนเดียว น้ำไหลโพดบ่เนี่ย เอาไปสดน้ำ
ลงไปเรียนก็ได้
อืมอืม
เดี๋ยวบ่เป็นท่าก็
หมูยอพี่น้องนี่นี่นี่คุณ
ไม่เป็นไร
โอ้ ครับครับครับ หมูยอช่างต้อมนะครับในบ้านผาขาว
จักมือนะต้อม
อืม
จักมือเฮ็ดนะเฮ็ดมือต่อมือบ่ เป็นไข้หรือบ่ กินได้เลยมันนะ
ต้มเดือดเดือดหรือว่านึ่งเอา
นั่งครับ
นึ่งโอ้หอมห่วยๆเลยแบบนี้ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว
ดูดูน้ำไหล
อืม สนุกสดน้ำบุญ โอ้หอมจังหอมจัง คุณนะพดบัวบัวพี่น้องเอ้ยคุณ โอ้โอ้ถูกไอถูกไอ ไอเป็นถูกกล้องนะครับ ชิมหมูยอพี่น้องชิมหมูยอก่อน
ซึ่งเขาคั้นอยู่
อืม
เฮ็ดค่าย ให้เป็นลูกศิษย์ด้วยนะเลย
อืม นอนนั่นกรุบๆดียัง
ครับปุ๊บ
อืมโหดหาโหดหา แซ่บพี่น้องแซ่บ
ค่ายบ่สุดนะ
รสชาติดีนะครับ รสชาติไม่อ่อนไม่จืดนะครับ รสชาติเข้มข้น
เข้าหุ่นหุ่น
อันนี้ลาบปลาสินะ แซ่บแซ่บ มันเป็นแซ่บ
ปลาร้า
เดี๋ยว รอ ต้มปลานิลนะครับรอต้มปลานิลของ ช่างนุยนะครับ กับต้มไก่พี่น้องมื้อนี้มีต้มไก่หนึ่ง ไก่บ้านเรา เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วต้มปลานะครับ
น้ำก่อนรับได้ละ
ต้มปลานิลนะครับ เป็นไง
อืมโอ้เขาด่าเขาด่า
เดี๋ยวขวดน้ำปลามาเสริมบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อาหารใต้ครับอาหารใต้
อืม
ไม่ต้อง
เปิด
ใต้กลุ่ม
อืม
ต้มไก่ต้มปลา
อืม
อืม
เหนียวคัก
ข้นเข้มข้น ยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินข้าว
อืม
ข้าวเหนียวพี่น้อง อืม
แต่
อืมโคตรฮา
อืม
ต้มไก่ฮอตๆเหมือนเกาฮอตอันนี้
อืม
นะใส่ละ
อืม ยอดสุดยอด เนี่ยมันเสียป่ะจำ เราจะคอยของมาคงหายเตียง นี่ต้มไก่อืมเอาเยอะ ต้มไก่ต้มไก่ <coughs> อันนี้ก็ไก่บ้านนะครับ ความนัวสู้นี่บ่ได้ ต้มปลานัวกว่า เป็น สีสันบรรยากาศพี่น้อง ต่อไปก็จะ ลุยดีแล้วบัดนี้